เบิ่งเบิ่ง มาจอบอิหยังนี่ ช่างอ๊อด <laughs> เอา สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC นะครับ ทั่วทุกภาคทุกจังหวัดนะครับ ภาคเหนือกลางอีสานใต้นะครับผม สวัสดีนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเซลต้นนะครับ คูโบต้าบ้านดุงนะครับ วันนี้มารีวิว L5018 SP นะครับ คันนี้สเปเชียลพิเศษนะครับ มือสองนะครับ นี่นะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ นะครับ คันนี้นะครับ L5018 สวยพิเศษนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม เซลต้นนะครับ ได้ที่นะครับ Facebook นะครับ เซลต้นคูโบต้าบ้านดุงนะครับ เบอร์โทรไลน์นะครับ 0610738682 นะครับผม นี่นะครับ วันนี้นะครับ ยามสวัสดียามเย็นๆ นะครับผม นี่ L5018 SP นะครับ นี่ครับ นี่ครับ กับสกิลนายช่างนะครับ นี่นายช่างฟิลนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่มาขับรถให้นะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับ นายช่างฟิลนะครับ นี่ครับ ดูสภาพรอบๆ คันนะครับ สวยพิเศษนะครับผม คันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ระบบยังใช้งานได้ดีปกตินะครับผม คันนี้นะครับ จะตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะครับ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ โทรปิดได้เลยนะครับ 0610738682 นะครับ หรืออยากให้ผมรีวิวค่ะ รถรุ่นไหนให้ดูนะครับ ก็ทักเข้ามานะครับ สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวว่างๆ ผมจะรีวิวให้ลูกค้าดูแบบนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม เซลต้นคูโบต้าบ้านดุงนะครับ 0610738682 นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ